สวัสดีครับ น้องทนายพากินพาเที่ยวครับผม วันนี้ทนายก็มาธุระ มารับพัสดุนะครับ อยู่ นครชัยแอร์ครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ พอดีหลังจาก รับพัสดุแล้วก็ทนายก็ เห็นว่า บริเวณถนนนะครับ ครับ เส้นรอบเมืองนะครับของจังหวัดอุบลเนี่ยครับตรง หน้านครชัยจังหวัดอุบลแล้วก็หน้าสถานีขนส่งอุบลเนี่ยครับ เพิ่นปรับปรุงเนาะแล้วหลายปีแล้วครับก็มีถนนสวยงามแล้วก็ มีอุโมงค์เนาะครับผม มีอุโมงค์ ลอดใต้นะครับ แยกเนาะใต้แยกครับผม ตอนนี้ทนายก็ยืนอยู่ทางฝั่งทาง อ่า สถานีนครชัยแอร์ครับผม นะครับ ที่ ที่เห็นนี่ก็คือ ทาง รอบเมืองนะครับ เส้นนะครับ สถานีขนส่ง ผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่เห็นนี่ก็ไปทางบนนะครับศรีสะเกษสุรินทร์ครับไปทางเส้นทรันนะครับ เอาตัวเมืองอุบลได้ครับ ที่เห็นก็นี่ก็โรงเรียนมารี นิรมนครับ มารีนิรมน ครับที่เห็น เป็นเลิศถัดจากซุ้มประตูไปครับ ตรงซุ้มประตูนะครับ ตอนนี้ครับเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับ ป้ายนี่ครับสถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดอุบลราชธานี ไปทั้งหมดครับ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ เซ็นทรัลอุบลวารินนะครับไปทางบนครับ เข้าตัวเมืองอุบลได้ครับผม ทางพี่ก็เลื่อยไปก็จะมีอุโมงค์นะครับลอดใต้ทางแยกครับ แยกไปทางยโสครับ กันที่อุโมงค์อีกแห่งหนึ่งเด้อใต้อุโมงค์ครับผม เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ก็คือแขวงการทางครับอยู่ติดกับสถานี ขนส่งผู้โดยสารนะครับ เป็นอาคารนะครับผม แขวงการทาง อุบลราชธานีที่สองครับ ทางด้านนี้ก็ จะเป็นไปทางคนเด้อครับ พิบูลโขงเจียมนะครับ ตะการพืชผล เหล่าเสือโคก ตะการพืชผลชานุมานเขมราช ไปทางช่องเมกก็ได้ครับผมไปได้ทางครับก็จะมีอยู่ เกือบสิบเลนครับ เป็นสิบเลนครับผม นี่ครับ คู่ขนานนี่สอง นะครับตรงนั้นครับนี่สามสี่ครับ ตัวกำลังแล่นไปขากลับมาครับซ้ำกันครับ สิบเลนครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น สะพานลอยครับข้าม ถนนครับผม เดี๋ยวทนายสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับบนสะพานลอยครับ เพื่อบรรยากาศด้านบนครับผมว่าเป็นจังไดครับ ครับ ทางด้านนี้ก็ที่เห็นน่ะตรงป้ายเหลืองๆอะครับตรงกลางถนนน่ะคือ อุโมงค์เด้อครับ อุโมงค์ใต้ทางแยกครับ เป็นไปอำนาจครับผม อำนาจเจริญ ครับผมเดี๋ยวพอกันบนสะพานลอยครับผม ครับผม ตอนนี้ทนายก็มาถึง นะครับ สะพานลอยนะครับ ข้ามถนนนะครับ ระหว่างนะครับ ตรงบริเวณ สถานีขนส่งผู้โดยสารนครชัยแอร์อุบลราชธานีนะครับ ครับ ข้ามไปตั้ง สถานีขนส่งผู้โดยสาร อุบลราชธานีหรือบขส.อุบลนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ สะพาน สวยงามครับ ราวจับกับเป็นสแตนเลสอย่างดีครับ นี่บรรยากาศ พื้นเป็นพื้น เหล็กครับผม แล้วก็ราวนี่เป็นสแตนเลสอย่างดีมันอลูมิเนียมครับสแตนเลส ครับ แบบดีเลยครับ ครับ นี่ครับ บนสะพาน นี่ก็คือนครชัยแอร์ครับ สถานี นครชัยแอร์ ตอนนั้นก็คือ สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับถนนครับ อันนี้ต่างจังหวัดได้ครับ เป็นถนนรอบเมืองนะครับ ครับบ่ได้เข้าเมืองบ่ได้พาตัวกลางจังหวัดอุบลเด้อครับ ครับ รถวิ่งไปเนี่ยก็อุบลนะครับ ไปเขาเมืองอุบลครับ เขาอ้อมเมืองอุบล อ้อมไปทางเซ็นทรัลนะครับ อุบลราชธานีก็ไปวารินชำราบ ออกสุรินทร์ศรีสะเกษได้ครับ ครับสังเกตถนนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ ด้านละหกครับ รวมแล้วประมาณสิบกว่าครับสิบสองครับ ครับ นี่ครับสถานีขนส่ง อุบลราชธานี ด้านนี้กับ ไปทางคนนะครับ ไปหลายหลายทางครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงอุโมงค์เนี่ยวงเวียนวงแหวนเนี่ยวงเวียนเนี่ย ไปซ้ายเนี่ยก็ไป ม่วงสามสิบนะครับอำนาจเจริญนะครับมุกดาหารได้ ครับตรงไปกับไปทางบนนะครับพิบูลโขงเจียมนะครับช่องเม็ก หรือจะไปทางตะการพืชผล นะครับ เราเสือโก้เขมราชไปทางมุกดาหารได้ แม้แต่กระทั่งว่าอ้อมเมืองไปอีกครับมีสายอ้อมเมืองที่ไปทาง เดชอุดมนะครับ ศรีสะเกษนะครับไปทางสุรินทร์ ศรีสะเกษได้ที่กันครับ นี่ครับ ที่เห็น ป้ายเหลืองๆอ่ะรถแล่นมาเนี่ยคือ อุโมงค์เด้อครับ อุโมงค์ลอดใต้ทางแยกนะครับ ช่วง อุบลนะครับไปทางม่วงสามสิบ ไปทางอำนาจเจริญครับ เป็นอุโมงค์เด้อครับเนี่ย นี่ อุโมงค์จะเป็นวงกลมครับทั้งถนนน่ะด้านบนถนนจะเป็นวงกลมวงเวียนครับ นะครับ ขวามือกับเข้าตัวเมืองเลยครับ ถนนชยางกูลครับ อ่าวนวนวงเวียนเนี่ยครับวงอุโมงค์ไปเนี่ยตรงป้ายสีเหลืองเนี่ยครับ ไปทางขวาเนี่ยเข้าตัวเมืองอุบลครับ ถนนเส้นทนายที่อยู่เนี่ยก็คือรอบเมืองเด้อครับ รอบเมืองไม่ได้เข้าตัวเมืองนะครับ ครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ลาดยางอย่างดีครับ นี่ก็คือ แขวงทางหลวงอุบลราชธานีครับเนี่ยตึก ทางซ้ายมือนี่ครับ นี่เป็นสะพานลอยครับ นี่ครับสถานีขนส่งผู้โดยสาร อุบลราชธานี โอ้ครับสวยงามครับ ไปทั้งทีก็มี อ่าอุโมงค์ลอดทางแยกครับเป็นวงเวียนลักษณะเดียวกันอีกแห่งหนึ่งครับ จะไปทางอุบลราชธานีไปทางยโสธรครับได้ครับ ถ้าไปทางนี้ครับขับบนไปทางขวามือก็ ไปทางเครื่องในคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับเพื่อออกทาง ร้อยเอ็ดนะครับสารคามได้ครับ ขันอุโมงค์ทางนี้ก็ขันวนไปทางซ้ายก็เข้าตัวเมืองอุบลนะครับ อันตรงไปกับนะครับเซ็นทรัลอุบลแล้วก็ ไปทางเดชอุดม ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับได้ครับ พอดีทนาย มา ธุระนครชัยแอร์เนาะครับผม เห็นว่าบรรยากาศสวยงามนะครับ เพิ่นสร้างไว้นะครับ สวยงามก็เลยมาถ่าย ลงคลิปให้เบิ่งครับ กว้างครับสะพานลอยกว้างครับด้านบนก็โอ้ครับ เป็นเหล็กหนานะครับอย่างดีครับวัสดุอย่างดี สวยงามครับ ครับ นอกจากนี้ครับบริเวณ ริมถนนครับริมทางมันสร้างไว้ครับ จะมีห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำสะอาดนะครับนี่บ้านบ้านคนเด้อครับนี่ นี่ครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำฟรีครับไม่ได้เสียค่าบริการครับ ห้องน้ำสะอาดด้วยครับ เดี๋ยวทนายพาไปเบิ่งห้องน้ำครับ สักครู่ครับ นี่ครับผมทนายก็ลงมา จาก บนสะพานนะครับ พามาเบิ่งห้องน้ำนะครับนี่ครับ บ่แม่นบ้านประชาชนเด้อบ่แม่นสถานที่หยังเด้อครับนี่เป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับ นี่ครับตรงกลางนี่เป็นห้องน้ำคนพิการนะครับเห็นไหมมีรูป รถเข็นนั่นคนนั่งรถเข็นนะครับ ทางซ้ายมือครับ ห้องน้ำชายครับ ด้านขวามือนี่ครับ เป็นห้องน้ำหญิงเด้อครับ เป็นบ้านเป็นเรือนสวยงามครับ ทางด้านติดกันนะครับ ตรงทางขึ้นเนี่ย สะพานลอยนี่ครับ เป็นสะพานที่พักผู้โดยสารเป็น อ่า อย่างแบบที่พักผู้โดยสารนะศาลานะครับ ที่พักประชาชนหรือผู้โดยสาร มารอรถรอหยังครับหรือมาพักผ่อนหย่อนใจครับ นะครับ ว่าต้องข้ามนะครับ สะพานลอย ฟังผลกันไป นะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารเนาะบขส.อุบล เนาะ มาฟังนี่ก็เป็นนครชัยนะครับ นี่ครับ ถัดลงไปนี่ครับ ถัดลงไปนี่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  ครับ ถัดจาก ศาลพระภูมิลงไปเห็นศาลพระภูมิลงไปกระเดียวรถลงไปนี่ อีกบ่ถึงห้าสิบเมตรครับเก้าสามสิบเมตรก็เป็นบิ๊กซี นะครับ อยู่ใกล้กับบิ๊กซีอุบลครับ ห้องน้ำก็มีกระจกอย่างดีครับ กระจกส่องห้องน้ำ กระจกส่องครับนะครับ อย่างดีครับบานใหญ่เลยครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ได้ก็ นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศถนนนะครับแล้วก็สะพานลอย นะครับ บริเวณ หน้า สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานีและก็ นครชัยแอร์ จังหวัดอุบลราชธานีนะซึ่งเป็นถนน รอบเมืองนะครับ รอบจังหวัดอุบลนะครับ บ่ได้เข้าตัวเมืองเด้อครับอยู่ข้างนอกด้านนอกครับผม เส้นด้านนอกนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ทนายครับ ขอปิดคลิปไปแค่นี้เด้อครับผม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ